มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 199 เยือนร้านรัตนพฤกษ์ สำนักเขาเขียวมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน พื้นฐานหนักแน่นเข้มแข็ง ตามเหตุผลไม่สมควรขาดแคลนตัวยาวิเศษ แต่ว่ายอดเขาเสวยสุขไม่มีสิ่งที่เจ้าล่าเยี่ยต้องการ เนื่องเพราะ นางใช้สำนึกกระบี่ชุบร่าง บวกกับเคล็ดกระบี่ก้าวตาย มีเพียงจิ่งหยางจินหยินที่ฝึกปรือ ไม่ได้ตระเตรียมล่วงหน้า แน่นอนเมื่อเป็นเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ สำนักเขาเขียวย่อมต้องระดมสรรพกำลังช่วยค้นหาให้กับเจ้าล่าเยี่ย แต่เนื่องจากไม่มีผู้ใดสอนเคล็ดกระบี่ก้าวตายให้ เป็นเจ้าล่าเยี่ยตีความด้วยตัวเอง นางได้แต่อาศัยการเสาะหาตัวยาออกท่องโลกกว้าง จะมีส่วนช่วยให้นางทะลุทะลวงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เจ้าล่าเยี่ยกับกู้ชิง พอลงจากยอดเขาสุดปลายเทพ ก็แวะรับประทานหม้อไฟที่เมืองเมฆหมอก หยุดพักที่เมืองชังโจว ค่ำคืนนั้นก็เดินทางถึงเมืองเฉาหนัน เปรียบกับการเดินทางของนางกับจิ่งจิ่วเมื่อครั้งกระโน้น ครั้งนี้รวดเร็วกว่าหลายเท่า การคุมกระบี่อำนวยความสะดวกกว่าเดิมมากนัก แสงสีสายันส่องต้องกำแพงสีเทาของร้านรัตนพฤกษ์ สะท้อนเป็นแสงสีประหลาด ถนนโดยรอบปราศจากผู้คนสัญจร เงียบสงบจนผิดธรรมดา ผู้บำเพ็ญเพียรหลายคนรวมตัวกันอยู่ที่หน้ากำแพง กล่าวกับพ่อบ้านร้านรัตนพฤกษ์ว่า บอกว่าคืนนี้จะทำการประมูล เหตุใดจึงยกเลิกอย่างกระทันหัน พ่อบ้านร้านรัตนพฤกษ์กล่าวขออภัยไม่ขาดปาก ปากกล่าวว่า อีกสักครู่พวกเราจะส่งของขวัญไปให้ ขอเซียนวิเศษทั้งหลายโปรดให้อภัย วันหน้าค่อยมาใหม่ หากเป็นยามปกติ พอนึกถึงฉากหลังของร้านรัตนพฤกษ์ ผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้จะยอมรับของขวัญแล้วจากไป แต่ครั้งนี้พวกเขาต้องการยาเม็ดบัววิเศษให้จงได้ จึงไม่ยอมจากไป ผู้อาวุโสเจียงของสำนักเราฝึกฝีมือถึงขั้นสำคัญ ท่านต้องให้พวกเรารอถึงยามใด ผู้บำเพ็ญเพียรคนหนึ่งร้องถามออกมา พ่อบ้านร้านรัตนพฤกษ์กล่าวด้วยสีหน้าเป็นปกติว่า ขออภัย คืนนี้ร้านเราต้องคิดบัญชี ไม่สามารถรับแขกได้ ผู้บำเพ็ญเพียรอีกคนหนึ่งฉุกใจคิดถามว่า หรือว่ามีบุคคลสำคัญบนยอดเขาใดมาถึง พ่อบ้านนั้นยิ้มเล็กน้อยไม่ตอบคำ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรเงยหน้าขึ้นมองดูชั้นบนสุดของร้านรัตนพฤกษ์ จากนั้นกลัวถูกอีกฝ่ายพบเห็นจึงรีบก้มศีรษะลง อย่างนั้นยังรออันใดไปกันเถอะ เมื่อใดที่เปิดประมูลยาเม็ดบัววิเศษใหม่ ขอท่านพ่อบ้านแจ้งให้ทราบด้วย เหล่าผู้ตรวจสอบ พ่อบ้าน องครักษ์ของร้านรัตนพฤกษ์ ล้วนรออยู่ที่ชั้นล่างและชั้นสอง ส่วนชั้นบนสุด เงียบสงบไร้สุ้มเสียง เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์ ยืนน้อมเอวอยู่หน้าประตูชั้นบนสุด เขาความจริงเป็นคนมีหน้ามีตาในเมืองเฉาหนัน แต่ตอนนี้กลับพินอบพิเทาราวกับบ่าวไพร่คนหนึ่ง ประตูห้องถูกผลักเปิดออก กู้ชิงเดินออกมา ยื่นส่งภาพวาดภาพหนึ่งให้ กล่าวว่า ดูว่ามีผู้ใดเคยเห็นมาก่อน เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์ยื่นสองมือรับมา ไม่กล้าซักช้าเสียเวลา รีบลงจากชั้นบน ผลักประตูห้องที่อยู่ลึกที่สุดของชั้นสองเข้าไป ห้องห้องนี้โล่งกว้าง ยืนรอด้วยชายชราชุดเขียว20 กว่าคน คนเหล่านี้เป็นผู้ตรวจสอบของวิเศษที่ทรงคุณวุฒิ ยังมีพ่อบ้านที่มีสายตาหลักแหลมอีกหลายคน แม้แต่ตัวแทนประจำสาขาเทพธานีก็รุดกลับมา เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์คลี่ภาพวาดลงบนโต๊ะ กล่าวว่า ผู้ใดมีเบาะแสจะได้รับรางวัลเป็นหอหลังหนึ่ง หอหนึ่งหลังไม่ใช่บ้านที่อยู่อาศัย หากเป็นสาขาแห่งหนึ่งของร้านรัตนพฤกษ์ นั่นสมควรมีราคาค่างวดถึงเพียงไหน เหล่าผู้ตรวจสอบห้อมล้อมอยู่หน้าโต๊ะ พิจารณาดูภาพวาดอย่างจดจ่อ เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์ล่าถอยถึงริมหน้าต่าง รู้สึกร้อนอบอ้าว แต่ไม่กล้าเปิดหน้าต่างออก ได้แต่ล้วงผ้าเช็ดหน้าออกจากแขนเสื้อมาซับเหงื่อ เมื่อหลายปีก่อน ผู้ครองยอดเขาบึงเขียวคราม ถูกธาตุไฟเข้าแทรก ร้านรัตนพฤกษ์สูญเสียที่พึ่ง เห็นแน่ชัดว่ากิจการต้องล้มคลืนลง แต่แล้วจิ่งจิ่วกับเจ้าล่าเยี่ยเดินทางผ่านมา ทั้งกระทำเรื่องราวประการหนึ่ง ดังนั้นเถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์ หันไปเกาะแข้งเกาะขาตระกูลเจ้าแห่งเทพธานี หลังจากใช้ความพยายามอยู่หลายปี ค่อยได้รับการยอมรับจากยอดเขาสุดปลายเทพ ระหว่างนี้ยอดเขาสุดปลายเทพปิดสถานที่ สิ่งของในการดำรงชีพเป็นกู้ชิงแจ้งให้ทางบ้านจัดส่งไป เมื่อหลายวันก่อน ร้านรัตนพฤกษ์ได้รับจดหมายจากตระกูลกู้ฉบับหนึ่ง บอกว่า ผู้ครองยอดเขาจะมายังที่นี่ด้วยตนเอง เพื่อค้นหาวัตถุสิ่งหนึ่ง เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์ ย่อมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ หากว่าจัดการไม่เรียบร้อย ไม่แน่ว่า ร้านรัตนพฤกษ์คงไม่สามารถเปิดต่อไป นี่สมควรเป็นหญ้าสามใบ ท่านเซียนวิเศษเขียนชื่อผิดไปหรือไม่ ผู้ตรวจสอบของวิเศษที่ผมเผ้าหงอกขาวผู้หนึ่งพลิกเปิดตำราเก่าเก็บเล่มหนึ่ง พลางยืนยันอย่างแข็งขัน ผู้ตรวจสอบของวิเศษอีกคนหนึ่งกล่าวว่า หญ้าสามใบเป็นสมุนไพรป่าไม่มีราคา ไหนเลยเป็นสิ่งของที่ท่านเซียนวิเศษค้นหา เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์รับฟังจนสีหน้าปั้นยากอยู่บ้าง เดินกลับมาชมดูภาพวาดนั้น กล่าวว่า ดูไปไม่น่าแปลก เหตุใดไม่มีความทรงจำอยู่ก่อน ภาพวาดนี้วาดรูปต้นหญ้าต้นหนึ่งมีใบสามใบ เขียวสดราวกับหยกมรกตก็มิปาน ผู้ตรวจสอบนั้นกล่าวเสียงละห้อยว่า เนื่องเพราะดูไปธรรมดาจึงยากจะแยกแยะ แต่ต้องไม่ใช่หญ้าสามใบแน่นอน เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์กล่าวเสียงเครียดว่า เราไม่สนใจว่าเป็นสิ่งของใด ต้องหาให้พบ ไม่เช่นนั้นเราคงต้องตายแน่นอน เหล่าผู้ตรวจสอบพอฟัง เริ่มพลิกตำรับตำราโบราณใหม่ บางคนขมวดคิ้วครุ่นคิด นึกหาเบาะแสอันใด ภายในห้องเปลี่ยนเป็นเงียบงัน มีแต่เสียงพลิกตำรับตำรา ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด ผู้ตรวจสอบคนหนึ่งโห่ร้องออกมา หอบตำราเล่มหนึ่งเบียดเสียดถึงข้างโต๊ะ กางตำราออก กล่าวว่า ในหนังสือซีหยางจ๋าเขา มีบันทึกไว้ หนังสือซีหยางจ๋าเข่า จดบันทึกเรื่องราวพิสดารพันลึก ยากแยกแยะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ เขียนด้วยถ้อยคำหยาบกระด้าง ดังนั้นน้อยคนที่จะพลิกอ่านดู สายตาหลายสิบสายจ้องจับที่หน้ากระดาษนั้น เห็นบันทึกว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อน ริมหนองน้ำใหญ่ ปรากฏหญ้าประหลาดต้นหนึ่ง แบ่งเป็นสามใบ นอกจากนั้นไม่มีความพิเศษใด เพียงแต่เป็นสีเขียวสด ไม่ว่าเผชิญลมหนาวหรือเปลวแดดแผดเผา ล้วนไม่เปลี่ยนสี ต่อมาหลวงจีนวัดเกิดผล ยกเป็นหญ้าวิเศษที่หายาก ตั้งชื่อว่า หญ้าซำเซ็ง เป็นเหตุให้ผู้บำเพ็ญเพียรอิสระยื้อแย่งช่วงชิง ต่อมามีคนร้องขอไม่ให้แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไป คิดไม่ถึงถูกชนชาวโลกจดบันทึกเอาไว้ ปรากฏอยู่ในหนังสือซีหยางจ๋าเข่า ผู้ใดสามารถทำให้หญ้าวิเศษเช่นนี้สาบสูญไปจากโลก ไม่มีค่ายสำนักใดกล้าเอ่ยถึงอีก ทอดตาทั่วแผ่นดิน ฟ้าทักษิณ คงมีแต่สำนักเขาเขียวเท่านั้น ผู้ใดทำให้สำนักเขาเขียวก่อตั้งขบวนพระวิหะใหญ่โตเพราะหญ้าวิเศษต้นหนึ่ง ทอดตาทั่วยอดเขาทั้งเก้าคงมีแต่จิงหยางจินหยินที่กระทำได้ จิงหยางจินหยินฝึกเคล็ดวิชาก้าวตาย ก่อนจะเข้าสู่ขอบเขตขั้นท่องไพรสน จะต้องพึ่งพาของสิ่งนี้ ผู้ตรวจสอบคนหนึ่งกล่าวว่า ดูจากบันทึกนี้แสดงว่ามีสิ่งของอยู่จริง เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์กล่าวว่า หยุดเรื่องทั้งหมดนี้ไว้ ทุ่มกำลังออกค้นหาหญ้าซำเซ็งต้นนี้ ร้านค้าประมูลที่ใหญ่โตเช่นนี้ มีสาขาถึงหลายสิบแห่ง หากให้หยุดกิจการหนึ่งวันจะเกิดความเสียหายสักเพียงไหน แต่ว่า ไม่ว่าเถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์และผู้ตรวจสอบ ตลอดจนพ่อบ้านทั้งหลาย ต่างเห็นว่า นี่เป็นเรื่องที่ชอบด้วยเหตุผล ตอนนี้มีปัญหาประการหนึ่งนั่นคือ หากหญ้าซำเซ็งล้ำค่าถึงเพียงนี้ ต่อให้หาพบ อาศัยร้านเรายังไม่สามารถแย่งชิงจากค่ายสำนักเหล่านั้น เถ้าแก่ร้านรัตนพฤกษ์ดุว่า หน้าโง่ หากสืบทราบว่าสิ่งของอยู่ที่ใด สำนักเขาเขียวย่อมไปทวงถามเอง ไหนเลยถึงรอบให้พวกเราออกหา ยอดเขาทั้งเก้าติดค้างน้ำใจของปรมาจารย์เจ้า หากปรมาจารย์เจ้าต้องการอันใด ผู้ใดกล้าไม่จัดหาให้ ม่านพลบค่ำปกคลุมทั่ว ห้องชั้นบนสุดของร้านรัตนพฤกษ์ติดตั้งไข่มุกประกายราตรีส่องแสงนวลใย บนโต๊ะเบื้องหน้าเจ้าล่าเยี่ยจัดวางกล่องใบหนึ่ง เปล่งแสงนวลใยเช่นกัน สมควรก่อตั้งขบวนพยุหะใดปิดกั้นกลิ่นอายเอาไว้ ภายในกล่องมีหญ้าต้นหนึ่ง มีทั้งสิ้นสามใบ ดูไปธรรมดาทั่วไป แต่สีสันเขียวสดใส คล้ายกับจะหยดหยาดลงมา ผู้ที่ฝึกเคล็ดกระบี่ก้าวตาย หากคิดเข้าสู่ขอบเขตขั้นท่องไพรสน มาดว่าได้รับความช่วยเหลือจากหญ้าซำเซ็ง จะช่วยให้สำเร็จลุล่วง จิงจิ่วย่อมล่วงรู้เรื่องนี้ ไหนเลยไม่จัดเตรียมไว้ แต่ว่าเจ้าล่าเยี่ยเมื่อมีหญ้าซำเซ็ง ไฉนยังลงจากเขามาค้นหา